สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับผม ภาษาอังกฤษง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับผม วันนี้เราจะมาดูกันต่อในเรื่องของ Past Simple Tense แต่ว่าหัวข้อวันนี้ของเราก็จะเป็นเรื่องของคำกริยาที่แสดงการกระทำนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปของ Past Simple Tense ที่เป็น verb to be นะครับผมแนะนำให้ไปดูคลิปนั้นก่อนสักนิดนึงนะ มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจสถานการณ์หรือเงื่อนไขของ Past Simple Tense มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผม ก็ไปดูกันได้เลยสำหรับคนที่เคยดูไปแล้วนะครับผมก็มาลองดูคลิปนี้ต่อกันเลยนะครับ จะได้พัฒนาแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ของไอ้เจ้าตัว Past Simple Tense เนี่ยก็คือพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นอดีตที่มันจบไปแล้วใช่ไหมเป็นจุดจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเท่านั้นนะครับผม เงื่อนไขของมันก็ไม่ได้ซับซ้อนไปกว่านี้เลย มันใช้ง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ ไปลองดูกันเลยว่าสถานการณ์หรือเงื่อนไขบังคับอะไรบ้างเกี่ยวกับ Past Simple Tense นะครับ Subject verb agreement ของไอ้เจ้าตัว Past Simple Tense เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นประธานตัวไหน กริยาของเราก็ยังต้องใช้คู่กับ verb ช่อง สอง นั่นเองนะครับผมหรือกริยาที่อยู่ในรูปอดีตคำกริยาที่อยู่ในรูปอดีตเนี่ยมันก็แบ่งได้หลายรูปแบบ ถ้าแบ่งให้ง่ายที่สุดเลยก็คือ regular verb กับ irregular verb นะครับผม อันนี้ถ้าหากว่ายังไม่เคยไปดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการทำกริยาที่เป็นช่อง สอง ช่อง สาม นะครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เช่นกันนะครับผม อันนี้จะพูดถึง irregular verb เป็นหลักไปก่อนนะครับผม ส่วนใน description เนี่ยจะแปะทั้ง สอง อันเลยก็คือ การผันกริยาที่เป็นกริยา สาม ช่อง ผันยังไงได้บ้าง และการออกเสียงเจ้าตัว ed เนี่ยมันออกเสียงยังไงได้บ้างนะครับผมจะมีทั้ง สอง ลิงก์ไว้ให้ในตัว description ด้านล่างนะครับผมก็ดูคลิปนี้แล้วไปดูคลิปนั้นต่อนะครับผมจะช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องการผัน และก็การออกเสียงเจ้าตัว ed มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกคือไม่ว่าประธานของเราจะเป็นอะไรเป็น he she it I you we they กริยาของเราก็จะเป็นช่อง สอง ตามหลังมันนะครับผมนี่คือเงื่อนไขของประธานและกริยานั่นเองนะครับ ไปดูรูปแบบประโยคดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้น อ่าอันนี้ติวเตอร์แบ่งออกมาเป็น สอง สถานการณ์ให้นะครับผมก็คือที่อยู่ในสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรหรือเป็นข้อเท็จจริงก็คือ verb ช่อง หนึ่ง แล้วพอมันผันมาเป็นอดีตเนี่ยมันผันยังไงจะอยู่ในรูปของสีดำอันนี้นะครับผมทั้ง สอง อันนะจะมีทั้งหมด สี่ ตัวอย่างให้ดูนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย เราจะดูไปพร้อมกันและจะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ประโยคที่ หนึ่ง คือ they come to E S E every Saturday เห็นไหมก็คือประธานของเราเนี่ยเป็น they ใช่ไหมครับผมพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นทุกๆวันเสาร์แบบนี้มันก็ใช้ verb ช่องหนึ่งปกติ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะสื่อให้มันไปเป็นอดีต แน่นอนว่ามันทำทุกครั้งทุกวันไม่ได้แล้วใช่ไหมมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนสถานการณ์กลายเป็น They came to E S E on Saturday. คนที่ฟังประโยคนี้ เวลาที่เราพูดประโยคนี้ให้เขาฟังแล้วเขาฟังประโยคนี้เขาจะเข้าใจไปเลยว่า อ๋อ วันเสาร์ที่พูดถึงเนี่ยคือวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม แน่นอนมันเป็นอดีตเนี่ยจาก come ที่เคยเป็นช่องหนึ่งเราก็เปลี่ยนให้มันกลายไปเป็นช่องสองแบบนี้ They came เห็นไหมจาก they come กลายเป็น they came เราจะต้องรู้นะครับว่าช่องสองของ come คืออะไร เราต้องรู้ว่าช่องสองของกริยาที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เราถึงจะสื่อสารที่มันเป็น past simple tense ได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเราแยกตรงนี้ไม่ออกอย่างที่บอกเลยนะ แนะนำให้ไปดูการผันกริยานะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะ ไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับผมจะได้รู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมไอ้เจ้า come มันกลายไปเป็นคำว่า came นะครับผม โอเคไหมไม่ต้องคิดมากนะตอนนี้ They came to E S E on Saturday. วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามาที่ E S E นะ ปัจจุบันเหตุการณ์ข้อเท็จจริงกลายไปเป็นอดีต come ก็เลยเปลี่ยนไปเป็น came แบบนี้นั่นเองนะครับ สถานการณ์ที่สอง He studies very hard. He studies very hard. พอเราใช้เหตุการณ์ที่มันเป็นข้อเท็จจริงก็อยากจะบอกว่าปกติเนี่ยเขาเป็นคนที่ตั้งใจเรียนเขาเรียนหนักมากเขาขยันมาก เป็นข้อเท็จจริง เราก็ใช้กริยาช่องหนึ่ง ประธานเป็นเอกพจน์กริยาของเราก็ต้องเติม s es ในกรณีนี้ study มันลงท้ายด้วย y มันก็เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es แบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าเราไปพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเป็นอดีตอะเราก็ต้องทำให้กริยาของเรากลายไปเป็นช่องสอง จาก studies ที่เปลี่ยน y เป็น i เติม es แบบนี้ มันก็เปลี่ยน y เป็น i เติม ed ไปแทน He studied very hard. อันนี้ก็จะย้อนกลับไปในสถานการณ์หนึ่งในอดีต ก็อาจจะเป็นอย่างเช่น เขาเตรียมตัวสอบแล้วเขาแบบขยันอ่านหนังสือมากในช่วงนั้นใช่ไหมครับผม มันก็เลยกลายเป็น he studied very hard แบบเนี้ยใช่ไหมครับผม นึกย้อนกลับไปจุดจุดหนึ่งของเวลาในอดีตนะ พูดประโยคนี้ปุ๊บคนฟังเข้าใจว่าก่อนหน้านี้ในอดีตไปนั้นน่ะเขาตั้งใจเรียนมาก เขาขยันอ่านหนังสือมากประมาณนี้ได้นะครับผมอ่ะหวังว่าจะไม่งงนะกับ สอง สถานการณ์นี้ ไปดูอีก สอง สถานการณ์เพิ่มเติมครับ อันแรกคือ he likes Mary อันนี้คือพูดว่าแบบปกติแล้วอะเขาอะชอบ Mary นะ เป็นข้อเท็จจริง เป็นการบรรยายถึงตัวตนเขาอะว่าเขาเนี่ยชอบ Mary แต่ถ้าหากอยากจะบอกว่าอ๋อก่อนหน้านี้เขาเคยชอบ Mary แต่อาจจะไม่ได้ชอบแล้วใช่ไหมไม่ได้พูดถึงปัจจุบันแล้วเป็นอดีตไปว่าณตอนนั้นนะเขาชอบ Mary เราก็จะบอกว่า he liked Mary เวลา like มันเติม ed แบบนี้แล้วเนี่ยมันออกเป็นเสียงตัว t หรือ t ออกมานะครับ he liked Mary เป็นเสียงเหมือนทอทหาร he liked Mary อีกรอบ he liked Mary เป็นอดีตไปนะครับผม แบบนี้เลยเห็นปะเปลี่ยนจากปัจจุบันไปเป็นอดีต เรายุ่งแค่คำกริยา ถ้าเราสังเกตส่วนที่เหลือของประโยคเนี่ยไม่เขียนเหมือนกันหมดเลย he ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม Mary ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือคำว่า like จากที่มันเคยเติม s เพราะว่าเป็นข้อเท็จจริง ตอนนี้มันเป็นอดีตแล้ว เราพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราก็เอากริยาของเราไปเปลี่ยนให้เป็นช่องสอง เห็นปะจากปัจจุบันที่เป็น likes ก็กลายเป็น liked แบบนี้นะครับผม ไม่ยากเลยเนาะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจได้ ต่อมาครับผม We work at this company. We work at this company. พวกเราทำงานที่บริษัทนี้เป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมกริยาก็เลยอยู่ช่องหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ เป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงตัวเราว่าปกติเนี่ยเราทำงานที่บริษัทนี้ แต่ถ้าเราจะบอกว่าอ๋อก่อนหน้านี้เราเคยทำงานที่บริษัทนี้ ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว เราก็บอกว่า we worked at this company. We worked at this company เหมือนเดิมเลยคำว่า work พอมันไปเติม ed มันก็ออกเสียงตัว t ออกมานะครับ เสียงที่อ่านก็จะกลายเป็น we worked at this company พอเราอ่านให้มันคู่กันให้มันคล้องกันเนี่ย ตัว t มันก็จะเชื่อมเสียงไปที่ at นิดนึงนะ We worked at this company. We worked at this company. We worked at this company เห็นปะ tat tat we worked at this company แบบนี้เลยนะครับผม การที่เราเชื่อมเสียงแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ประโยคของเราเนี่ยฟังลื่นหูขึ้น แล้วก็ดูคล่องแคล่วและชาวต่างชาติก็จะรู้สึกประทับใจในการอ่านออกเสียงของเรานะครับผม ไปดูกันต่อครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบฝึกหัดย่อยละกัน My aunt กริยาของเราคือ have แล้วก็ a lot of candies ตอนนี้ถ้าเราจะบอกว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องทำให้มันเป็นอดีตเนาะ เราเรียนเรื่องอดีตกันอยู่ เราจะบอกว่าก่อนหน้านี้ป้าของฉันเนี่ยมีลูกกวาดหรือขนมเนี่ยเยอะมากเลย แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เป็นอดีตเราก็ต้องใช้ verb ช่องอะไรเอ่ย ช่องสอง เราก็เอาไอ้เจ้าตัวคำว่า have ของเราเนี่ยไปทำเป็นช่องสองแทนนะครับ ไอ้ตัวนี้กลายเป็นช่องสอง อดีตของ have จะอ่านว่า had ไม่ใช่อ่านว่า had นะครับผม อันนี้ผมจะเจอนักเรียนเยอะมากเลยที่จะอ่านว่า had แต่มันไม่มีคำว่า had ในภาษาอังกฤษนะครับผม มันอ่านว่า had. My aunt had a lot of candies. My aunt had a lot of candies. ก็คือก่อนหน้านี้ป้าของฉันเนี่ยมีลูกกวาดเยอะแยะมากมาย แต่ปัจจุบันอาจจะไม่เหลือแล้วนะโดนแย่งกินไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ อ่า ประมาณนี้เนาะ ต่อมาไปดูประโยคที่สองครับ They แล้วก็ในวงเล็บคือ go to school อ่ะถ้าอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเขาไปมาแล้วใช่ไหมตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไปโรงเรียน ตอนนี้อาจจะยังอยู่โรงเรียนก็ได้ แต่เราบรรยายการการไปของเขาว่าเขาไปโรงเรียนเป็นอดีต เราก็เอาคำกริยาของเราไปทำเป็นช่องอะไรเอ่ย ช่องสองใช่ไหมครับผม จาก go มันก็เปลี่ยนไปเป็น went ใช่ไหมก็ they went to school they went to school อ๋อตอนนี้พวกเขาไม่อยู่นี่หรอก เพราะว่าพวกเขาว่าไปเรียน แต่ไปตั้งแต่อดีตไง มันก็เลยกลายเป็น went to school แบบนี้ได้นะครับผม อย่างที่บอกนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าใครยังไม่แม่นกริยา สาม ช่อง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผม ไปดูลิงก์นั้นนะครับผม มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจว่ารูปอดีตของคำกริยาต่างๆเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับผม และคำกริยาที่เติม ed แล้วออกเสียงยังไง ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ลองไปฝึกฝนดูนะครับผม ถ้าเราคล่องตรงนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆเลยกับการทำให้กริยาของเราเป็นอดีตนะครับผม โอเคเนาะ อ่ะคำตัดมานะครับผม ข้อถัดมา I แล้วก็มี wake up at seven today ใช่ไหมตอนนี้ today คือวันนี้ ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันนี้ แต่มันอาจจะเป็นอดีตในที่นี้นะ เพราะตอนนี้เราตื่นมาแล้วใช่ไหมเราจะย้อนกลับไป อ๋อ เมื่อเจ็ดโมงเช้าเนี่ยฉันตื่นใช่ปะก็คือพูดถึงอดีต วันนี้ฉันตื่นไปตอนเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ตื่นแล้ว เล่าถึงเหตุการณ์ณตอนนั้นว่าตอนเจ็ดโมงฉันตื่น มันก็เปลี่ยนกริยาของเราจากปัจจุบันไปเป็นอดีตเช่นกัน จาก wake up มันก็กลายเป็น woke up I woke up at seven today I woke up at seven today วันนี้ฉันตื่นตอนเจ็ดโมงเช้า เป็นอดีตเนาะ จากกริยาช่องหนึ่งธรรมดาก็เปลี่ยนไปเป็นช่องสองซะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาข้อถัดมา อันนี้อ่านว่า Sean นะ นี่ชื่อเขานะครับ Sean แล้วก็มี want a drink ใช่ไหม a drink ก็คือเครื่องดื่มเนาะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่โดยทั่วๆไปเวลาเรานึกถึงคำว่า drink ในภาษาอังกฤษก็คือเหล้านั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้อาจจะหมายถึงอย่างอื่นได้นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีจำกัดว่าต้องเป็นเหล้าเท่านั้นนะครับ want ของเราจากปัจจุบันเราอยากจะทำให้เป็นอดีตว่าก่อนหน้านี้ชอนต้องการเครื่องดื่มใช่ไหมจอนชอนอยากได้เครื่องดื่มก่อนหน้านี้ เราก็เอากริยาของเราไปทำเป็นช่องอะไรครับ ช่องสองเก่งมากครับผม เราก็เอา want ไปเติม ed มันก็จะอ่านเป็น Sean wanted a drink Sean wanted a drink ถ้าหากว่าคนอเมริกันจะอ่านเป็น wanted นะ Sean wanted a drink wanted ตัว t เหมือนมันจะหายไปเลย Sean wanted a drink Sean wanted a drink แบบนี้นะครับผมนะก็เติม ed ไปแบบนี้เป็นอดีตนะครับผมทีนี้สิ่งนี้จะเป็นปัญหาสำหรับคนไทยเวลาฝึกภาษาอังกฤษ เนื่องจากว่าภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้มีโครงสร้างการเปลี่ยนคำกริยาให้เป็นอดีต เมื่อเล่าถึงอดีต เราจะเพิ่มคำต่างๆเข้าไป อาจจะมีคำว่ามาก่อนหน้านี้ แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมในในประโยคภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เพิ่มคำเหล่านั้นเนาะแต่มันเปลี่ยนกริยาจากช่องปกติหรือช่องหนึ่งเนี่ยให้กลายไปเป็นช่องสองหรือรูปอดีตของมันนั่นเองนะครับผม คล่องตรงนี้เมื่อไหร่สื่อสารชัดเจนและง่ายขึ้นแน่นอนอันนี้ติวเตอร์รับประกันได้เลย ถ้าแยกอดีตกับปัจจุบันได้ชัดเจนนะ ชาวต่างชาติจะเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นครับผม โอเค หวังว่าทุกคนเข้าใจนะครับผม ถ้าเข้าใจก็ไปดูต่อครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาให้ประโยคของเราเนี่ยมาเป็นปฏิเสธนะครับผม เราต้องเอา did เข้ามาช่วย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยปกติเฉยๆ มันต้องอยู่คู่กับ not เพราะต้องการจะทำให้มันเป็นปฏิเสธใช่ไหมครับผม จากประโยคของเราอย่างเช่นอันที่หนึ่ง They came to E S E on Saturday พวกเขาเนี่ยมาที่ E S E เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมเป็นอดีต ตอนนี้เราจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มา ก็เอา did เข้ามาใส่ในประโยค แต่เอาวางไว้ตรงไหนล่ะ เราจะวาง did ไว้คั่นกลางระหว่างประธานกับกริยา แล้วเอา not ไปวางหลังมันอีกที เพราะฉะนั้นประโยคใหม่ของเราก็จะกลายเป็น they did not หรือในที่นี้เขียนเป็นตัวย่อให้ didn't หรือถ้าใครอ่านคล่องก็ didn't They didn't come to E S E on Saturday สังเกตนะ เมื่อกี้มันคือคำว่า came ใช่ไหมครับผม ก็คือตรงนี้ came ใช่ไหมเป็นอดีตเป็นช่องสองอยู่ พอเราเอา did not เข้ามาช่วยอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนกริยาของเราเนี่ยกลับให้มันกลายไปเป็น come เหมือนเดิมนะ เงื่อนไขของมันก็คือ เมื่อมี did เข้ามาในประโยคแล้ว กริยาของเราเนี่ยมันไม่ต้องผันเป็นอดีตอีกต่อไป มันจะย้อนกลับไปอยู่ในรูปปกติของมันหน้าตาเดิมของมันนั่นเองนะครับผม จากที่มันเคยเป็นคำว่า came พอมี did not เข้ามา มันก็กลายไปเป็นคำว่า come เหมือนเดิมนะครับ มันย้อนกลับไปอยู่ในรูปก่อนหน้าที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม ต้องอย่าลืมเงื่อนไขนี้นะครับผม เมื่อมี did not เข้ามา หรือเมื่อมี did เข้ามาในประโยคเนี่ย กริยาของเราต้องผันกลับไปเป็นตัวเดิมก่อนหน้าที่มันจะกลายเป็นช่องสอง came ก็เลยเปลี่ยนกลับกลายไปเป็น come เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันอีกสักสามตัวอย่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าพอมันผันกลับแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะถัดมาครับผม He studied very hard เขาเนี่ยตั้งใจเรียนหนักมากใช่ไหมครับผม ตอนนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะทำเป็นปฏิเสธว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนหรอก ก็เหมือนเดิมเลยให้เอาอะไรเข้ามาช่วยเอ่ย ให้เอา did เข้ามาช่วยใช่ปะพอเอา did มาใช้อย่าลืมว่าต้องมีอะไรตามหลังมันทันที มี not ใช่ไหมครับผม แล้วก็เอาวางคั่นระหว่างประธานและกริยาใช่ปะเพราะฉะนั้น he studied very hard ก็จะกลายเป็น he didn't study very hard. He didn't study very hard. เขาไม่ได้ตั้งใจเรียนมากสักเท่าไหร่ เหมือนเดิมเห็นปะจาก study ที่เคยเปลี่ยน y เป็น i เติม ed พอมี did เข้ามา มันก็กลับไปเป็น study เหมือนเดิม โอเคไหมครับผม อย่าลืมเงื่อนไขนี้เด็ดขาดนะ เมื่อมี did เข้ามาเป็น verb ช่วยแบบเนี้ย เราจะเปลี่ยนกริยาจากที่มันเคยผันเป็นช่องสองหรือเป็นอดีตอยู่ เราจะเปลี่ยนให้มันกลับไปเป็นรูปร่างหน้าตาเดิมของมันนะครับผม ก็จะกลายเป็น he didn't study very hard อ่ะข้อถัดมานะครับ ลอง pause video แล้วลองทำเองดูนะ แล้วลองมาเทียบกับของติวเตอร์ว่าตรงกันไหม สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ดูกันต่อเลยนะ He liked Mary ก่อนหน้านี้เขาชอบ Mary ใช่ไหมครับผม ก็คือปัจจุบันอาจจะไม่ได้ชอบแล้ว นี้ถ้าทำให้เป็นปฏิเสธเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนจาก he liked Mary กลายเป็น he didn't like Mary อันนี้จะแตกต่างเล็กน้อยนะ he didn't like Mary มันจะกลายเป็นก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ชอบ Mary ปัจจุบันอาจจะชอบก็ได้เนาะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบ เพราะว่าเราพูดถึงไม่ได้เป็นแบบนั้นในอดีต ไม่ได้เป็นแบบนั้นในอดีต แต่ปัจจุบันมันอาจจะเป็นแล้วใช่ไหม He didn't like Mary มันก็จะแปลแบบนี้นะครับผม คำกริยาที่แสดงถึงความรู้สึกพวกนี้เวลามันเปลี่ยนเป็นปฏิเสธ และพอมันเป็นอดีตเนี่ย มันจะตรงกันข้ามก็คือแต่ก่อนไม่ใช่ แต่ปัจจุบันใช่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ He didn't like Mary ก็คือตอนนั้นนะเขาไม่ได้ชอบ Mary แต่ปัจจุบันอาจจะชอบแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ถัดมา We worked at this company. We worked at this company. เราทำงานที่บริษัทนี้ อันนี้คืออดีต ทำให้ปฏิเสธเหมือนเดิมเลย เอา did not เข้ามาช่วย วางคั่นระหว่างประธานกับกริยา และเปลี่ยนกริยาจากที่เป็นอดีตให้กลับไปเป็นไม่เป็นอดีตแล้ว ก็คือกลับไปอยู่ในช่องปกติของมัน ก็จะกลายเป็น We didn't work at this company ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำงานที่บริษัทนี้ ในอดีตนั้นนะเราไม่ได้ทำงานที่บริษัทนี้นะครับผม ประมาณนี้ได้ โอเคไหม หวังว่าจะไม่งงกันนะครับผมในเรื่องของการใช้ประโยคปฏิเสธ ถ้างงก็อย่าลืมนะครับ ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะ สงสัยตรงไหนพิมพ์ถามเลย เดี๋ยวติวเตอร์จะช่วยเข้ามาตอบให้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้อย่างไม่ตกหล่นเลยนะครับผม เราจะไม่ทิ้งกันนะครับผม <laughs> อ่ะโอเค ไปดูถัดมาครับผม เวลาเราทำเป็นคำถามบ้าง เราก็ยังเอา did มาใช้อยู่ดี แต่เราจะเอา did ไปวางหน้าประธานของเรา โอเคปะ They came to E S E on Saturday เหมือนเดิมเป็นอดีต ประธานบวกช่องสอง came มาจากคำว่า come พอทำเป็นคำถามเขาบอกให้เอา did เข้ามาช่วยใช่ไหมครับผม แต่ว่าให้วางไว้ตรงไหน วางไว้หน้าประธาน เพราะฉะนั้น they came ก็เอา did ไปวางหน้าประธานซะ แล้วคำว่า came เราก็เปลี่ยนใช่ปะจากที่มันเป็นอดีตเราก็ผันให้มันกลับไปเป็นปกติเป็นช่องรูปเดิมของมัน โดยที่มันไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ผันออกมา ประโยคใหม่ของเราก็จะกลายเป็น Did they come to E S E on Saturday? ก็คือเมื่อวันเสาร์เนี้ยเขาได้มาที่ E S E ไหม Did คู่กับ come เห็นปะ came เปลี่ยนไปเป็น come แล้วนะ อย่าลืมนะเงื่อนไขนี้สำคัญนะครับทุกคน พยายามผันกลับไปเป็นรูปเดิมให้ได้ ต่อมา He studied very hard ทำเป็นประโยคคำถาม เอา did ไปวางหน้าประธาน และเปลี่ยนกริยาจากที่เคยเป็นอดีตก็เปลี่ยนกลับไปเป็นช่องปกติ ช่องที่มันไม่ได้ผันไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันก็จะกลายเป็น Did he study very hard? เขาตั้งใจเรียนหนักหรือเปล่า เขาตั้งใจอ่านหนังสือหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ ถัดมา He liked Mary ทำเป็นประโยคคำถาม เอา did เข้ามาวางหน้าประธาน และอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนอะไรด้วย เปลี่ยนกริยาใช่ไหม จากที่มันเติม ed แบบนี้ จากที่มันผันอยู่ เราก็จับให้มันเนี่ยกลับไปไม่ผันใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น did he like Mary ก่อนหน้านี้เขาชอบ Mary หรือเปล่า ใช่ไหม ก็ใช้แบบนี้ได้ ถัดมาครับผม We worked at this company. We worked at this company. ก่อนหน้านี้พวกเราทำงานบริษัทนี้ ทำเป็นคำถาม ก็เอา did เข้ามาวางหน้าประธาน และอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนกริยาด้วย จากที่มันเติม ed ก็ตัดออกไปใช่ปะ ก็เป็น did you work at this company? แน่นอนว่าประธานมันต้องเปลี่ยนในที่นี้ เพราะมันไม่น่าจะถามตัวเราเองใช่ปะว่าเฮ้ยพวกเราเคยทำงานบริษัทนี้หรือเปล่า มันก็แปลก มันก็เลยเป็นถามเป็นคุณน่ะเคยทำงานบริษัทนี้ไหม Did you work at this company? ก่อนหน้านี้คุณทำงานบริษัทนี้หรือเปล่า แบบนี้ได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือประโยคคำถามที่เป็น yes no question นะครับผม หลักการแค่นี้เลยไม่ยากเลย เอา did ไปวางหน้าประธาน และเปลี่ยนกริยาจากช่อง สอง ให้กลับกลายไปเป็นช่องปกติ จริงๆแล้วอ่ะมันคือ infinitive อ่าถ้าเราอยากจะรู้ลึกหน่อยนะ มันคือ infinitive มันไม่ใช่ verb ช่องหนึ่งนะทุกคน อย่าจำสลับนะครับผม มันไม่ใช่ verb ช่องหนึ่ง มันคือ infinitive นะครับผม ถัดมานะครับ การทำเป็น ดับเบิลยู เอช question นะครับผม ก็คือการใช้คำกริยาเนี่ย ก็ใช้ question words นะครับผม ก็คือคำที่เป็นตัวตั้งคำถามเหมือนเดิมเลย ทวนกันสักนิดนึง What แปลว่าอะไร When แปลว่าเมื่อไหร่ Where แปลว่าที่ไหน Why แปลว่าทำไม Who แปลว่าใคร Whose แปลว่าของใคร How แปลว่าอย่างไร แน่นอนว่ามันยังมีคำอื่นๆอีกใช่ไหม อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในภายภาคหน้าเนาะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะคุ้นเคยกับตัวตั้งคำถามขั้นพื้นฐานไปก่อน ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เจ็ดตัวนี้เป็นหลักๆไป อ่ะ มาลองดูกันครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือยังเหมือนเดิม แน่นอนว่ามันยังเป็นประโยคคำถาม ยังคงต้องเอา did มาวางหน้าประธานเหมือนเดิม และก็เปลี่ยนกริยาให้กลายเป็น infinitive ก็คือที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมใช่ไหมครับผม คำตอบข้อที่หนึ่งบอกว่า I lived in Bangkok คำตอบก็คือ in Bangkok จะตั้งคำถามโดยการใช้อะไรดี ก็ต้องใช้ที่ไหนใช่ไหมครับผม ก็เอา where มาใช้ หลังจากนั้นทำเป็นคำถามให้เอา did ไปวางหน้าประธาน คำตอบมันคือ I คำถามมันก็ต้องถามด้วย you ใช่ไหม ก็เอา did เอา did ไปวางหน้าประธานของเราเนาะ ก็ประโยคคำถามของเราก็จะกลายเป็น Where did you live? Where did you live? ก่อนหน้านี้คุณอาศัยอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับผม คำตอบก็คือ I lived in Bangkok ก่อนหน้านี้ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ปัจจุบันอาจจะย้ายไปแล้วใช่ไหมครับผม Where did you live? แบบนี้นะครับ เห็นปะเอา Question words มาใช้ หลังจากนั้นเอา did ไปวางหน้าประธาน แล้วก็บวกกริยาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดูสไลด์นี้จบปุ๊บนะ เดี๋ยวจะมีสรุปทบทวนให้อีกทีนะครับ ว่าเงื่อนไขของ tense แล้วก็โครงสร้างของพวกมันเนี่ย เวลามันเป็นบอกเล่าคำถามปฏิเสธ มันมีเงื่อนไขยังไง โครงสร้างของพวกมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะดูกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้อยากจะให้พยายามฝึกทำไปตามที่ติวเตอร์สอนก่อน ถัดมาที่สองเขาบอกว่า he played football on Friday ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลนะ เหตุการณ์ของเราเป็นอดีตเห็นปะ played ก็เลยเติม ed ไว้ ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมเพราะว่าเขาตอบว่า on Friday ก็ต้องตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคำว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็คือคำว่า when ทำเป็นคำถาม ทำไงดี ให้เอา did มาวางหน้าประธาน ประธานของเราคือ he มันก็เลยเป็น when did he อันนี้คือ สาม ตัวต้นแล้วเนาะ when did he หลังจากนั้นก็เอากริยาไปใส่ใช่ปะ When did he play football เห็นปะ W H question มา did วางหน้าประธานแล้วก็กริยาต่อท้าย แค่นี้เอง When did he play football โอเคเนาะไม่ยากนะ ต่อมา the meeting started ต่อมา the meeting started at three the meeting started at three ก็คือการประชุมเนี่ยมันเริ่มไปตอนบ่ายสามใช่ไหมครับผม เหตุการณ์เป็นอดีตเห็นไหม start ก็เลยเติม ed อ่านว่า started the meeting started at three แบบเมื่อกี้ตอนแรกติวเตอร์อ่าน started อันนี้แบบคนอเมริกันหน่อยนะ The meeting started at three ก็คือการประชุมเนี่ยมันเริ่มไปตอนบ่ายสามก็ต้องถามว่าเริ่มตอนกี่โมงใช่ไหมกี่โมงใช้คำว่า what time ก็คือเอา what time มาตั้ง หลังจากนั้นเอา did มาวางหน้าประธาน เพราะยังคงเป็นคำถาม มันก็จะกลายเป็น what time did the meeting start เห็นปะ What time did the meeting start อย่าลืมนะว่ามี did เข้ามาในส่วนของคำถามแบบนี้กริยาเราไม่ต้องผันแล้วนะ จาก started หรือ started แบบนี้ก็กลับไปเป็นคำว่า start เฉยๆ What time did the meeting start โอเคเนาะอ่าใช้ได้ครับผม ต่อมาอยากให้ทุกคนนะครับลอง pause วิดีโอตรงนี้นะครับผม แล้วลองทำสามข้อที่เหลือตรงนี้ ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วก็กด play ต่อได้นะครับผมอยากให้ลองดูนะ อ่ะ pause ได้เลยครับผมสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนะ ก็มาลองดูต่อกัน เขาบอกว่า I met my boss on Tuesday I met my boss on Tuesday เขาใช้สีแดงตรงคำว่า my boss ก็คือเป็นคนก็ต้องถามว่าใครใช่ปะแน่นอนคำกริยาของเราคืออดีตก็เปลี่ยนจาก meet ไปเป็น met อันนี้ช่องสองถูกต้องอ่ะเป็นอดีตแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็ต้องถามคำถามโดยการใช้ who มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอา did เข้ามาวางหน้าประธานคำตอบของเราเป็น I ก็ต้องถามด้วย you เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น who did you meet on Tuesday เห็นปะจาก met ตรงนี้กลายไปเป็น meet เพราะมี did เข้ามากริยาก็จะผันกลับมาเป็นช่องเดิมใช่ไหมครับผม ไม่ได้ทำเป็นอดีตอีกต่อไปแล้วเนาะอย่างนี้ ต่อมา He studied English on Friday. He studied English on Friday. เขาเรียนภาษาอังกฤษวันศุกร์คำตอบของเราอยู่ที่คำว่า English ก็คือเหมือนเขาเรียนอะไรวันศุกร์ใช่ปะคำว่าอะไรก็คือคำว่า what ก็เขาเรียนอะไรเมื่อวันศุกร์ ประธานของเราคือ he จะทำเป็นคำถามให้เอา did มาวางหน้าประธาน เพราะฉะนั้นประโยคใหม่ก็จะกลายเป็น What did he study on Friday? เหมือนเดิมเห็นปะ study ที่เปลี่ยน y เป็น i เติม ed ก็กลับไปเป็นรูปปกติเหมือนเดิม What did he study? Question word did เอามาวางหน้าประธาน แล้วก็ต่อด้วยกริยาเหมือนเดิม โอเคเนาะ อ่ะ อันสุดท้ายครับผม Mike went to school by bus. Mike went to school by bus ก็คือ Mike เนี่ยไปโรงเรียนโดยรถประจำทางใช่ไหมครับผม ก็คืออดีตเนาะผ่านไปแล้วมันก็เลยใช้เป็น went ใช่ไหมคำตอบของเราอยู่ที่คำว่า by bus ก็คือโดยรถประจำทาง ก็ต้องถามว่า Mike ไปยังไงใช่ไหมครับผม อย่างไรก็คือคำว่า how เพราะฉะนั้นตั้งคำถาม เอา did มาวางหน้าประธาน ก็จะกลายเป็น how did Mike go to school? จาก went ก็เปลี่ยนไปเป็น go เหมือนเดิมนะครับผม อย่าลืมตรงนี้นะ ย้ำอีกรอบนะ ถ้าหากว่ามี did เข้ามาเป็นตัวช่วย เป็น verb ช่วยแบบนี้ กริยามันไม่ต้องผันแล้วนะครับ จากที่มันเคยเป็น went มันก็กลับไปเป็น go แบบนี้ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ อีกรอบหนึ่งถ้าไม่เข้าใจ คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวมาช่วยครับ ไปลองดูพวกโครงสร้างกันครับว่า โครงสร้างบอกเล่าปฏิเสธคำถามแต่ละรูปแบบเนี่ยใช้ยังไง ถ้าหากว่าเป็นบอกเล่าแน่นอนก็ใช้ประธานบวกกับกริยาที่เป็นช่องสองปกติ อันนี้เราต้องรู้นะว่าช่องสองหน้าตาเป็นยังไง มันเติม ed หรือว่ามันผันอย่างที่บอกต้องฝึกต้องท่องให้มันคล่อง ให้มันคุ้นให้มันชินจะได้ใช้ได้ถูกนะครับพอเป็นปฏิเสธ มีประธานเข้ามา มี did แล้วก็มี not แล้วก็มีคำกริยา อันนี้ไม่ต้องทำเป็นอดีตแล้วใช่ไหมอย่างที่บอกมันก็คือเป็นกริยารูปปกติก่อนที่มันจะผัน ก็ประธาน did not แล้วก็กริยาที่ไม่ผัน อย่าลืมนะ ไม่ใช่ช่องสองแล้วนะ มันไม่ผันแล้วนะ ถ้าเป็นคำถามแบบ yes no เอา did วางหน้า มีประธาน มีกริยา แน่นอนมันก็จะต้องมีเครื่องหมายคำถามด้วยใช่ไหมครับผม did ประธานกริยาที่ไม่ผัน แล้วก็เครื่องหมายคำถาม ถ้าหากว่าเป็นประโยคคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช question ก็แค่นำ ดับเบิลยู เอช question ไปวางข้างหน้าอีกทีหนึ่ง สังเกตว่าอันที่เป็น yes no กับที่เป็นคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช เนี่ย มันก็คือต่างกันแค่ตัว ดับเบิลยู เอช เฉยๆ นอกจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกันเห็นปะสองอันเนี้ย did did subject subject verb verb ปกติชนกันปกติเลย แค่เอา ดับเบิลยู เอช question ไปวางหน้ามันอีกที กริยาก็ไม่ต้องผันแล้วเหมือนเดิม โอเคไหมสำหรับใครที่ยังงงนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวจะช่วยให้ ส่วนใครที่คล่องมากขึ้นแล้วนะครับผมก็ลองพยายามไปหาแบบฝึกหัดในออนไลน์ดูได้เลยนะครับผมมีเยอะแยะแน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอติวเตอร์ก็ได้นะครับผม อันนี้หาได้เองตามความเหมาะสมตามใจชอบเลย สำหรับวันนี้ ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับผม ถ้าหากว่าใครอยากจะ request วิดีโออะไรเป็นพิเศษนะครับผมสามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะดูว่าวิดีโอไหนน่าสนใจแล้วเดี๋ยวจะทำให้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายกว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นลองพยายามฝึกฝนสักนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะง่ายขึ้นไปเองตามธรรมชาติของมันเลย ลาไปก่อน สวัสดีครับ